มาพบผมต่อช่วงที่สองของรายการ Thailand Max นะครับผมมาในโปรแกรมภูเก็ตเด็ดมันนะครับ ก็สถานที่แรกก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปในช่วงที่หนึ่งช่วงที่แล้วนะครับ ก็เป็นสะพานสารสินนะครับ หรือ พานสารสินก็จะไม่เรียกสันใช่ไหมใต้ พานสารสินพานสารสิน ก็ สวยงามมากๆไม่เชื่อไปดูวิวครับ นี่ไวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอ้โห แล้วก็มุมเดิมนะครับสวยงามมากจริง นี่ โอ้โหผมแบบน่าจะพาโนรามานะเก็บรอบเลยนะนี่สะพานเทพกษัตรีนะครับด้านหลังที่เป็นเอ่อเอาไว้สำหรับรถยนต์ใช้สัญจรนะครับผมโอเคก็ นะครับ ไว้ให้ดูคร่าวๆครับหนึ่งนาทีพอดีเดะเลย นะครับผมไปพบกันใหม่โอกาสหน้า กับสถานที่ใหม่ซึ่งไม่รู้จะเป็นที่ไหนสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ